สาวครูก็มาฮอด สบายดีจ้านี่
มาถึงกันนานยัง
เพิ่งลงมานี่แหละไปเข้า
บ่บ่
อุ้ย
ประมาณ
ห้องน้ำอยู่
หล่อขึ้นเยอะเลยนะ
<laughs> แก่ขึ้นเยอะเลยฮะ
ไม่แคร์เรา
ไปพี่น้อง มื้อนี้สาวครูพามากินข้าว มาหาหมู่ <laughs> มา อาหารเพิ่นใหญ่แฮงพี่น้องไป สาวครูพาเขาไปหยัง อือหือ อือ อือ ไป บรรยากาศภายในห้าง ไป อุ้ย เป็นตาแพงใช่ปะ มาเทื่อทวิตเด้อพี่น้องเด้อ มาเทื่อทวิต อืม มุมถ่ายรูป ปลา อ่า มีอ่างล้างมือ มีโซนนั่งเล่นพร้อม อ่า
กี่อย่างแล้วคะ
รายการอาหาร
ห้าอย่าง
นี่พี่น้อง บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละถ้าเบิ่งอาหารพี่น้องรอรออาหารมา อาหารว่างมาก่อนพี่น้อง คนอื่นกินเบียร์
มึงอยากรู้ว่าความลึกของน้ำมันเท่าไหร่
แต่เราบ่กิน
เออมานี่ลูกเดี๋ยวจะก็โอ้ยว่า
ย้านเมา อาหารหม้อทำอิฐมาพี่น้อง
โน่นพี่เขาไกลเลยนะเมื่อคืนพาไปกินพิซซ่าแต่ว่า
เจ้าแม่
มันไม่โอเคพี่ ใช่ไหม
เมี่ยงปลาปลาหยังปลากระพงแม่นบ่แม่นบ่
ไม่รู้สิฉันก็ไม่เคยกินเมี่ยง
โอ้เมี่ยงปลาใช่ไหมพี่เราต้องดึงอันนี้ห่อเนาะ
เมี่ยงปลากระพง
ใช่
เอาน้ำจิ้มมันได้ซะ
เขาราดมาแล้วเธอ
เอ้า
ไม่รู้
มันแม่นติเฮ้ย
ใช่ใช่เติมเลย
อืม มาพี่น้องอาหารนี่ หอยแครงลวก อันนี้หยังวะปลาหยังอันเนี้ยเขาเอิ้นหยังอันเนี้ย
อันเนี้ย
ปลาหยัง
ปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว
ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วพี่น้องเบิ่ง ซิมเบิ่งก่อนรสชาติตัวใดสิแซ่บ อันนี้กุ้ง
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลาอร่อยมา
อันนี้เมี่ยงปลา
เมี่ยงปลามาจัดบัดนี้ฮะมาน้ำจุดจัดก่อนนี่
อันนี้เขาน่าจะเปลี่ยนแม่ครัว
ข้าวจานที่สองเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
มา
เพราะว่าเขาจัดมาไม่เหมือนเดิม
ไปกินเฮา
อืม
มาพี่น้อง
มีหน้าอ้วนต้องกินข้าวเยอะ
มีสงกรานต์เลย
มาเด้อพี่น้องลองชิมก่อน
น่ากินมาจะกินแล้ว
ค่อยๆกินลูกเดี๋ยวกินคำใหญ่
อือหือ
โอ้โห
ยังอีกอย่างหนึ่งยังผัดหมี่
ไม่ให้อ้วนได้ไง
เฮ้ยแต่แต่แต่
เอาหอยแครง
แต่ดี
พี่เชื่อไหมเสื้อ ซับในกางเกงในนี่
ค่อยๆกินลูก
เดือนหนึ่งเปลี่ยนสองครั้งอะ
ฮะ
อือ
ใหญ่เร็วขนาด
จน
หือ
นั้นเลยเหรอ
อ่า และ
นี่ไงลูกจิ้ม
เราใช้ของตลาดไงแล้วต่อมาเอก็เปลี่ยนเป็นอะไรนะสวีน่า
อ่าสวีน่ามันจะยืด
ก็ก็ใส่ไซส์เดียวกับแม่เลยนะ
อือหือ ลองหอยพี่น้องลองหอย
แม่นี่บิดขาเลย เออแล้วพาไปกินเท็กซัส
ชิมก่อน
อืม
อืมก็พากันสั่งเต็มโต๊ะเลย
อืม ลองนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่กินคุยกัน
เหรอ
ขยับ
อืม
เออ
ขยับหม้อต้มยำ
แล้วเราแบบ
เสียดายดิเสียดายดิ
เราพาเขาไปสามสี่ครั้งใช่ไหม
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเราคิดว่าเปย์ลูกอ่ะ
อิหยังกับบ่ซ้ำมือว่ะ
ขยับขยับตรงนั้นก็ได้
ให้อันนี้ออกไปเลยมั้ง
ขยับมาฝั่งนี้ก็ได้มายกมา
อ่าให้ให้ให้พี่
บ่ป้านี่แหละป้าโลดฮะ
บอสเกกาเธอแหม
เทิงอยู่ บ่บ่ได้กินกันมันบ่เห็น
เขาบ่เห็นหรอก
อ๋อ
เออเขาเซ็นเธอตั้งกล้องก็ได้นี่เอาไปพิงกล้องถอยออก
เห็นอยู่ โอ้ยังร้อนอยู่
ยกมากอะไรนี่เธอ
เออเธอมักแบบนั้นไปแล้วกินไม่หมด
นี่เมนูเมนู
หนูต้องโทรเรียกน้องข้างบ้าน
ผัดหมี่ มาพี่น้องมาลองชิมด้วยกัน ผัดหมี่
เธอถ่ายยังผัดหมี่เธอ
ถ่ายแล้วนี่ อืม
กินไม่ได้เดี๋ยวเข้ากล้อง
อ่ะแล้วเราคุยกันอย่างนี้ไม่เข้าหรอ
กิน
เข้าหรอ
กินสิประมาณนะ
แต่เรื่องนั้นอร่อย
เอา อืม
โต๊ะไม่พอแล้วนะ
อืม
อืม
บังไหมบังหม้อต้มยำ
เธอ
จะถ่ายก่อนไหม
ถ่ายไหม
ยกหม้อต้มยำลงมา
เมนูสุดท้ายพี่น้องมา
กินเยอะดี
ซิม
เยอะ
ซิมก่อน
ไม่เป็นหรอก
มาเด้อพี่น้องเด้อนี่
นี่ไงถ้าเป็นก็เหมือนเอนี่ไง
เบิ่งปลากระพงต้ม
อืม
เหมือนเอเนี่ยพระราชทานมาเป็นตัวเลย
อืม
ไม่ต้องลำบากเลยมาลำบากตอนกินเป็นเนี่ยแหละ
อันนี้เขากินแบบ หน่อมงหน่อไม้เกินไปเลือดไม่ค่อยดี
แล้วแต่ก็ใช้เพชรเถอะ
มาพี่น้อง
กันเองไม่มีใคร
นี่
เออนั่นแหละ
อืมได้
<laughs> มีคนจากใส่มือคือกันพี่น้องเอ้ยนี่
เออรอมานาน
อืมบ่มีหยังแซ่บส่ำมือ
เคยลองชิมยังอ่ะนี่
ใช่
จิ้มแล้ว
กำลังออกตักรสชาติมันใช้ได้
อืม อืม
พี่ชิมยัง
ใบอืม ใบหยังเกาะวะ
ใบพะอีเดอ
ใบผักอีเลิศอืม
เอาเถียงกันเธอว่าต้นอะไร
สลัด
ใช่
สลัดนี่บ้านนอกใช่ไหม ที่ว่าอะไร
อืม
ผักกาดขาว
ปาก
ไม่ใช่ผักกาดขาวเขาเรียกอะไรนะ
ตัดเลย
อืม
ก็ผักตลาดแหละไม่ใช่ผักกาดเขาเรียก
สลัดบ้านนอก
อืม
เหรอ
ผักกาดขาวเอ้ยผักกาดหอม
เออผักกาดหอมไม่ใช่ผักกาดขาว
อืมกรุงเทพ
อ่า
เบิ่งพี่น้องอืม
นี่เถียงกันดื่มเบียร์สองคนบอกเธอบ้านนอกจังเลยเรียกเรียกผักอะไรนะผั
โอ้ย
เมื่อคืนนี่ไงไปกิน
กกาดหอม อืมขำแทบตาย
เบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง
ร้านข้างทางที่มันเป็น
บ่ฮู้ว่ามันกินแนวใดเด้ออันนี้เราก็เคยกินแต่ว่ามันห่อไว้อันนี้แล้วก็มันใส่
จุกหม้อจุก
มันมีพวงเครื่องอันนี้หยังก็มีหมากถั่วดินมีผักหอมใหญ่แล้วก็จะซอยเป็นอืม
อะไร เราก็อันนี้เรามาเสิร์ฟ
มาเด้อพี่น้องเบิ่งลองเบิ่งเมี่ยงคำ
ไปนู้นก็ได้
อ
เอาหม้อเปืล่านั้นมานี่ก็ได้สลัดหม้อมา
ม เก่งบ่พี่น้อง
อืมก็อร่อยนะเส้นนี้ที่บ้านเยอะแยะเลยผัดไม่เป็น
อืม
เขาเรียกอะไร
อืม น้องจุนเอาข้าวอีกบ่
มีผัดปรุงยา ก็ผัดอร่อยพี่
อืม มาเด้อ พี่น้อง ลองชิมหยังอีกบ่
เรานี่ผัดไม่เป็น วันก่อนยังคุยกันเรื่อง ผัวหิวข้าวแล้วโมโหอยู่เลย
เป็นเรื่องปกติ
ไม่ ไม่มันถ้าพูดตรงๆนะเราเป็นคนที่แบบว่าถ้าหิวถ้าหิวแล้วมันจะ
พี่ฤทธิ์เขาเป็น
มันจะไม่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 ฟังเหตุผลของคนอื่น
อืมแล้วหนูไม่เข้าใจอ่ะ
ผมก็เป็น ถามว่าเป็นคนใจร้อนไหมฉันก็บอกว่า
หนูก็หิวข้าวทำไมหนูไม่เคยโมโห
ฉันไม่ใช่คนใจร้อน <laughs> ฉันก็ปกติธรรมดาเลิกงาน จนหน้ามืดเป็นลมอ่ะ
ไอ้ตรงต้นต้นจำปาหน้าคอน